ครับตัวนี้วิธีตัดยอดนะครับ เราจะเลือกใบที่แก่ๆนะครับ ใบที่ส่วนใบที่อ่อนๆเราจะไม่ตัดนะครับ แบบนี้เราไม่ตัดเราเอาเลือกใบที่แก่ๆใบแก่คือมันจะเหี่ยวช้านะครับสำหรับใบแก่ ส่วนใบที่อ่อนนั้นเก็บไว้ให้มันแก่ก่อนครับมันยังไม่ได้นะครับ
ใบนี้
เราก็ไม่ต้องตัดครับ เราเลือกใบที่ ต้นที่ได้ขนาดนะครับ เราก็มองดูว่าต้นไหนที่ได้ขนาด อันนี้ยิ่งตัดยิ่งแตกนะครับ ตัดวันนี้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็จะแตกออกมายิ่งแตกยิ่งเยอะนะครับ ตัวนี้สำหรับใบพุดอันนี้จะเป็นพันธุ์ใบใหญ่ มันจะมีสองพันธุ์นะครับ พันธุ์ใบใหญ่กับพันธุ์ใบเล็กแล้วแต่ ถ้าร้านไหนต้องการใบเล็ก เราก็จะตัดใบเล็กส่งถ้าร้านไหนต้องการใบใหญ่เราก็จะตัดใบใหญ่ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ใบใหญ่นะครับสภาพปรับสภาพยังไม่ได้ครับพอดีที่มีฝนมาหน่อยมันเลยเขียวขึ้นนิดหนึ่งครับ
แต่
มันก็ดีอยู่ ครับสำหรับใบพุดตัวนี้เขาจะเอาจะไปจัดในงาน ศพงานซุ้มดอกไม้ จะเป็นงาน ซุ้มดอกไม้งานรับปริญญางานอะไรงานที่มีดอกไม้สดก็จะใช้ใบพุดนี่นะครับเป็นส่วนใหญ่นี่ ทีนี้จะเป็นพันธุ์ใบใหญ่นะครับ ต่อไปเราจะไปตัดพันธุ์ใบเล็กพันธุ์ใบเล็กมันจะมีความสวยคงทน จัดง่ายนะครับ พันธุ์ใบเล็ก ใบเล็กมันจะมีใบที่ชิดกันกว่าใบใหญ่ ความสวยของใบเล็กนะครับ ทีนี้เราก็วางไว้ธรรมดานะครับ ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับสำหรับใบพุด ทุนในตัวรอบของขนมหลอก ตัดได้ทั้งปีนะครับสำหรับใบพุดก็ ไม่ชอบน้ำเยอะ แต่ขาดน้ำไม่ได้นะครับ เราจะรดน้ำประมาณ3 วันครั้งหนึ่ง2 วันครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ
ถ้าแฉะปุ๊บจะเป็นเชื้อรา
สำหรับใบพุด สำหรับใบพุดนี้ก็ทำง่ายนะครับ แต่มันยากตรงที่หาตลาด ตัดง่ายๆครับ เอากรรไกรเสียบไปใต้ใบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัด ชึบมันก็ออกมาเลยนะครับใบเอาใบที่แก่ๆและสวยๆนะครับ
เราก็จับไว้
ใบที่ขี้เหร่เราไม่เอานะครับ สมมติว่าต้นนี้ได้เราก็ตัดประมาณนี้ ตัดง่ายนะครับสำหรับใบพุด แล้วก็ เอาที่ประมาณ10ประมาณนี้ก็เอาประมาณ12ถึง13 ยอด
8 0 4
ตัดลงเลย
ไอ้ตัวนี้เป็นใบอะไรครับตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นยางอินเดียครับตัวนี้ เป็นยางอินเดียจะใช้ในการทำพวงหรีดนะครับ ซึ่งจะตัวนี้จะขายอยู่ที่ใบละประมาณ80ตังค์ถึง1บาทนะครับ
ถุงนี้จะได้กี่ใบครับ
ตรงนี้ชุดนี้บรรจุที่400กว่าใบครับ อยู่ที่ประมาณ300กว่าบาทครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาที่บ้านสะเดาพัฒนาเลยนะครับ
โอเคเก็บลงเลยครับ
ครับก็ตอนนี้ก็จะเป็นการเก็บแพ็คลง ไปนะครับก็จะคว่ำหน้าก่อนนะครับ ก็สลับซ้ายขวาซ้ายขวาไปได้นะครับ ตัวนี้ ใบนี้มันจะมีความคงทนและมันจะไม่ เหี่ยวเร็วนะครับมันจะเหี่ยวช้าใบนี้ คุณสมบัติของมันคือมันจะสดอยู่เสมอนะครับสำหรับยางอินเดีย นี่นะครับแล้วก็มัดปากไว้นะครับ สำหรับยางอินเดีย ครับก็การขนย้ายก็ธรรมดาครับไม่ยาก ครับก็วาง แบบไหนก็ได้ครับธรรมดาครับตัวนี้วางแล้วก็ เข้าที่ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นใบพุดนะครับก็วางได้ ทับกันก็ได้ครับสำหรับใบพุดตัวนี้ จะวาง ซ้อนกันเลยแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเรียงแบบนี้ก็ได้
ส่วนใบพุดราคาเป็นไงบ้างครับใบพุด
ใบพุดก็ราคาดีครับตอนนี้จะขายอยู่ที่กำละ10 บาทนะครับซึ่งในกำหนึ่งก็จะมีประมาณ10 ถึง 12 ต้นแล้วแต่ ความหนาแน่นของใบนะครับถ้าใบ น้อยเราก็ใช้อยู่ที่12 ถึง 13 ยอด ถ้าใบใหญ่ๆก็10 ยอดครับ
แล้วแพ็คหนึ่งบรรจุกี่
ตัวนี้ไม่จำกัดสมมติว่าลูกค้าสั่งมาอยู่ที่60 มัดเราก็แพ็คถุงละ30ถ้าลูกค้าสั่งมา100 มัดอย่างนี้เราก็ใส่แพ็คอยู่ที่ประมาณ30 ถ้าลูกค้าสั่งมา50เราก็แพ็คครึ่งหนึ่ง 25 25 อย่างนี้ครับ
ใบพุดเขาเอาไปทำอะไรครับใบ
ใบพุดส่วนมากก็จะประดับงาน จัดตามงานศพงานพวงรีดหรืองานซุ้มดอกไม้งานพิธีมงคลต่างๆที่มีซุ้มดอกไม้สดก็จะใช้ใบพุดเป็นส่วนใหญ่นะครับ จะกระเช้าดอกไม้หรือไอ้ตามโต๊ะพิธีต่างๆก็จะใช้ดอกพุด ได้มากกับพรีเซนเตอร์
อืม
บางอย่างเขาไหม
แต่ธรรมชาติเลยครับ
เก็บใบม
<laughs>
อย่าไปเก็บคือได้ติดเป็นเก็บนั่นแหละ เรียกอย่างนี้นะทุกคน
<laughs>
มือทำแบบก็รอบนะ มือเฟส เดี๋ยวไปที่นะ อมมันยั่วอมมันเต้ยยั่ว โอ้ไหม มือ นี่ถ้าไปบ้านกินเมื่อนะแบบรอถ้าก็รอกูตายจะกูเรียกแมง ถ้าบอลแม่กระตามมันก็ตาโตก็มันหวานตามกินพ่อตาเก็บโตใน 340,000 บอ350,000 บอใจ เกมแม่กระตามมันเมื่อมันบานเนาะ ตัดที่ โอ้ ที่รถบ้านแน่ไม่ก็ตอนพอ บักอันโปงเลย รูป ก็ต้องเอาแย่ที่6 เดือนเอง